เอาละครับกับสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cabal Infinite Combo กับผม nutserx นะครับก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในส่วนของการอัปเดต patch ล่าสุดนั่นเองนะครับจะเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันก่อนอื่นฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ช่อง nutserx ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ใครนะครับที่อยากจะเติมเกมราคาถูกเนาะก็สามารถติดต่อไปที่ร้านสเตราโกพัทได้นั่นเองนะครับเราจะเติมถูกกว่าการกดซื้อเองนั่นเองนะครับและเพื่อนใดนะครับที่อยากทำการเปิดบอทนะครับหรือว่าเล่นผ่านโปรแกรมจำลองในส่วนของคลาวด์มือถือนะครับสามารถที่จะใช้บริการ UG Phone ได้นั่นเองนะครับ UG Phone คืออะไรไปดูกันเลย สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะก็วันนี้มาพบกับผมช่อง nutserx นะครับก็สำหรับในส่วนของวันนี้นะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของหน้าเว็บไซต์กันหน่อยละกันนะครับว่าตอนนี้มีการอัปเดตอะไรเข้ามามั่งหลังจากที่ในส่วนของหน้าเว็บเพจนะครับประกาศมาแล้วเนาะในส่วนของ iOS นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันหน้าเว็บไซต์ไปดูกันเลยโอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในส่วนของหน้าเว็บไซต์ Cabal Infinite Combo นะครับก็มีในส่วนของ patch note ขึ้นมาแล้วนะครับวันที่ 8 พฤษภาหนึ่งเลยนะครับ Max Level Overlord Level 70 นะครับแล้วก็ฝึกฝนล่าตัวอักษรมาอีกแล้วนะครับ Block Drop แล้วก็ในส่วนของ skill EXP นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ Login นะครับได้รับของรางวัลมากมายนะครับแล้วก็จะเป็นตำนานอสูรคืนชีพนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนมาดูกันนะครับสำหรับการปรับปรุงเนาะก็จะเป็นวันที่ 8 ที่ผ่านมานะของรางวัลนะครับก็จะได้ตามนี้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับมาดูแบบไวๆกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรม Daily Login นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการเข้าเกมมา Login รับของฟรีไปเลยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพวกยา potion 999 นะครับหรือว่าจะเป็นยาฟูลี่นะครับไม่ว่าจะเป็นถั่วแดงนะครับถั่วเหลืองอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีพวก costume ใส่ฟรีด้วยนะฮะก็ถือว่าดีนะไม่ต้องแบบ ถาวรก็ได้แต่ว่ามี daily ให้ login ทุกวันอะไรเงี้ยนะครับอ่ะถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของ Day Up นะครับฝนสาดคูณกระจายนะครับจะเป็นกิจกรรมเพิ่มโบนัส EXP ในวันและเวลาที่กำหนดนั่นเองนะครับอ่ะไปดูรายละเอียดกันสำหรับในส่วนของรายละเอียดนะครับ Day Up เนาะก็จะเป็นนี่เลยนะครับโลที่ 1 ถึงโลที่ 5 นั่นเองเซิร์ฟเวอร์นะครับจะเป็นฟรีเนาะก็จะมีในส่วนของ EXP ที่ 50 นะครับพรีเมียมจะเป็น100 150นะครับแล้วก็ Silver Wing เนี่ยจะเป็นในส่วนของ 50 เหมือนกัน เนาะก็ตามนี้เลยนะครับรายละเอียดการคูณนั่นเองนะครับถัดมานะครับล่าสายฝนล่าอักษรนะครับสำหรับในส่วนของกิจกรรมนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับก็คือกิจกรรมให้เราสะสมตัวอักษรให้ครบ แล้วก็นำไปแลกของรางวัลนะก็คือ Cabal May Box นั่นเองนะครับซึ่งในส่วนของ dungeon นะครับก็มีบอกไว้ที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเนี่ยก็ drop เยอะอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตัวอักษรนะครับ CABAL MAY นะครับ Cabal May Block นั่นเองนะครับและนี่ก็คือในส่วนของของรางวัลนะครับที่เราสามารถเอาไปสุ่มได้นั่นเองนะครับก็จะมีพวก PW5 RW3 นะครับคาตาน่าโอบ costume ระยะเวลา 3 วันอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของพวก box costume High School นะครับถาวรฟรีด้วยนะครับ แล้วก็มี costume ต่างๆอยู่นั่นเองนะครับ ก็ตามนี้เลยนะ ถือว่าโอเคแหละนะครับ ถือว่า เอามาคั่นเวลาได้ค่อนข้างดีนะครับถัดมานะครับตำนานอสูรคืนชีพนะครับ ก็จะเป็นการพิชิต dungeon นะครับสำหรับในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับ ก็คือนี่ตามนี้เลยนะครับมีบอสอะไรก็ว่ากันไปนะครับ จะเกิดทุกๆ 8 ชั่วโมงนะครับ ก็สามารถที่จะมาตีกันได้นั่นเองนะครับแล้วก็จะได้รับในส่วนของ Hell Flame นะครับ ซึ่งผูกมัด ID เนาะแล้วก็เอา Hell Flame เนี่ยนะครับมาทำการแลกของ จะเป็นในส่วนของ Gift Box Hell Forget Weapon นั่นเองนะฮะก็ไม่มีภาพให้ดูเนาะแต่ว่ามันมีชื่อบอกอะแต่ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าแต่ละชิ้นเป็นยังไง แต่ถ้าเกิดผู้คนไหนที่เคยเล่นอยู่แล้วนะก็ น่าจะดูออกว่าแต่ละชิ้นมันคืออะไรนะครับ Critical Ring บวก2ถาวรอะไรเงี้ยนะครับ Slot Extender High RW 3อะไรเงี้ย นะครับมิทิวผ้าคลุมอะไรเงี้ยนะครับ สามารถที่จะมาดูได้นะครับ ก็ตามนี้เลย และนี่ก็จะเป็นในส่วนของอีกอันนึงนะครับ มีบอสหลายบอสซึ่งมันจะ drop ของคล้ายๆกันนะครับ อันนี้จะเป็น Critical Ring บวก3เนี่ยเห็นปะแจกเยอะอยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นในส่วนของ item drop จากบอสตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีของค่อนข้างดีกว่านะครับ ก็คือแบบได้ในส่วนของ Critical Ring บวก4นะครับ ได้ Hell Flame ได้ Slot Extender Ultimate อะไรเงี้ยนะครับ ได้ในส่วนของ Bike KW7 อะไรเงี้ยมันก็คือดีขึ้นอ่ะนะครับ ตามความเก่งของบอสนั่นเองนะครับ ก็ถือว่ากิจกรรมนี้น่าสนใจสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังเล่นอยู่แล้วก็เป็นคนที่มีพลังเยอะนั่นเองนะครับ สามารถเล่นกิจกรรมนี้ได้ แล้วก็ไปเป็นทีมไปเป็นปาร์ตี้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ไปล่าบอสกันนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมที่มันเข้ามาในวันที่ 8 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนี่เลยนะครับว่ากิจกรรม Millennium Up นะครับ แล้วก็จะเป็นตำนานอสูรคืนชีพนะครับ ฝ่าฟันตัวอักษรเหมือนเดิมนะครับ และนี่เลยนะครับ เดินทางไปที่เมืองเสี่ยงโชคนะครับ มีการอัปเดตมาเหมือนกันเนาะก็จะเป็นแจ็คพอตนะครับ หรือว่าให้เราเล่นปั่นอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะก็ใครอยากได้ของดีๆก็ลองมาลอง test กันได้นะครับ ตัวนักเสี่ยงดวง VIP นะครับ ก็ใครอยากดวงดีใครอยากลอง test ดวงนะครับ ก็สามารถที่จะมาเล่นกิจกรรมนี้ได้นั่นเองเงื่อนไขก็ตามนี้เลย แล้วก็ราคาก็ตามนี้เลยเนี่ยก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ และอันสุดท้ายนะครับจะเป็น ถูกใจสายฟรีคุ้มค่าสายเปย์นะครับ จะเป็นในส่วนของนี่เลย มาซื้อกันได้ แต่ว่าต้องเข้ามา login เนาะผมก็เลยไม่ได้ซื้อเนี่ยเพราะว่าผมบางครั้งก็อาจจะลืม login ไปบ้างอะไรเงี้ยนะก็กลัวเลยก็เลยกลัวว่าจะไม่คุ้มอะไรเงี้ยนะครับ ก็ลองมาดูได้นะครับใครที่แบบ เล่นทุกวันเข้ามา login ในส่วนของหน้าเว็บไซต์ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีผมเล่นเกมก็ไม่ได้เข้าเว็บไซต์เท่าไหร่นั่นเองนะฮะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับในส่วนของ Notepad ที่อัปเดตเข้ามาแล้วก็กิจกรรมต่างๆเนาะเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะครับจะมาเจาะลึกกิจกรรมต่างๆให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมnutserxนะฮะต้องลาเพื่อนๆไปก่อนยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัสไว้เจอกันครับสวัสดีครับ
สเตราโกพัทรับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ 5 ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง 100%ห้ามลืม บอกชื่อช่อง nutserx ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน QR Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง สเตราโกพัท สำหรับใครนะครับที่อยากจะทำการฟาร์มเกมโยกังหรือว่าเกม Cabal และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทนะครับ วันนี้ผมมีข้อเสนอมาสำหรับในส่วนของ UG Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น และสะดวกมากขึ้นนะครับ UG Phone คือแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือนะครับและสามารถทำให้เพื่อนๆนะครับทำการเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันนะครับตลอด 24 ชั่วโมงเลย และที่สำคัญนะครับไม่มีวันหลุดแน่นอน อันนี้ผมการันตีนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วนะครับหรือว่าจะทำการปิดระบบ UG Phone ไปแล้ว หรือจะทำการปิดเน็ตไปแล้วนะครับ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราปกติอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทั้งวันนะครับ หรือว่ากลัวมือถือร้อนนะฮะหรือว่ากลัวแบตเสื่อมนะครับ และที่สำคัญเลยช่วยเราประหยัดค่าไฟไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็บอกเลยว่า UG Phone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้มากจริงๆนะครับสำหรับราคาเริ่มต้นนะฮะกับ UG Phone เพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจใช้บริการ UG Phone นะครับ สามารถดาวน์โหลด UG Phone ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับใส่รหัสโค้ดไปด้วย ABCD55 นะครับเพื่อได้รับส่วนลด 20 บาทกันเลยนะครับ ใครอยากจะทำการปล่อยบอท 24 ชั่วโมงก็อย่าลืมนะครับ UG Phone นั่นเองนะครับ